สวัสดีครับ ขอต้อนรับน้อง ๆ เข้าสู่ Brand Admission Reality ห้า อี พี ที่ สิบห้า ครับ เราจะเจอกันทุกวันศุกร์เพื่ออัปเดตสถานการณ์ Admission ในรอบสัปดาห์ และไฮไลท์ของเราในวันนี้ พี่ลาเต้จะพาไปดูปฏิทิน Admission ปี ห้าเจ็ด ฉบับปรับใหม่ แผ่นเดียวจบครบทั้งการสอบ GAT PAT Clearing House และ Admission กลาง พร้อมตามติด สาม กัปตันแบรนด์ Admission Reality ห้า ไปพบครูพี่เมย์ Enconcept เพื่อรับสูตรเด็ดไปโกยคะแนน GAT part ภาษาอังกฤษในการสอบ GAT PAT หนึ่งทับห้าเจ็ด ที่จะถึงนี้ ก่อนปิดท้ายด้วยสิ่งที่หลายคนอยากรู้กับโมเดลวิธีคำนวณคะแนนรับตรงจุฬาฐานคะแนน สามหมื่น เป็นยังไงรอติดตามได้เลยในช่วงแนะกันให้ติดชัวร์ เอาละครับ ต่อไปนี้พี่ลาเต้จะมีปฏิทิน Admission ปี ห้าเจ็ด มาอัปเดตให้ทราบนะครับ เป็นปฏิทินที่เพิ่งเปลี่ยนใหม่สดๆ ร้อนๆเลย แผ่นเดียวจบครบทั้งการสอบ GAT PAT Clearing House และ Admission กลางครับ เริ่มต้นกันที่สอบ GAT PAT สองทับห้าเจ็ด ที่ปรับใหม่ครับ โดยเลื่อนมาสมัครในวันที่ สิบสองถึงยี่สิบสาม มีนาคม ห้าเจ็ด และวันสอบนะครับก็สอบวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า เมษายน ปี ห้าเจ็ด ครับ ส่วน Clearing House ก็ขยับตามเหมือนกันนะครับ โดยกำหนดให้ทุกมหาวิทยาลัย ส่งรายชื่อคนที่ติดรับตรงมาภายในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม และเปิดให้น้องๆที่ติดรับตรงมหาวิทยาลัยที่เข้าร่วม ไปยืนยันสิทธิ์เพียงหนึ่งที่ในวันที่ ห้าถึงเก้า มิถุนายนครับ ซึ่ง ห้า วันนี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าหากน้องๆคนไหนที่ติดรับตรงแต่ไม่ไปยืนยันสิทธิ์ก็จะถูกสละสิทธิ์โดยอัตโนมัติทันทีครับ ในเมื่อ GAT PAT และ Clearing House เลื่อนแล้วนะครับ Admission ก็ต้องเลื่อนตามด้วยครับ โดยเริ่มจากการขายระเบียบการนะฮะ จากเดิมวันที่ ห้าถึงสิบห้า มิถุนายน ขยับมาเป็นวันที่ สิบสองถึงยี่สิบสอง มิถุนายน ส่วนรับสมัครจากเดิม แปดถึงสิบห้า มิถุนายน ก็เลื่อนมาเป็นวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสอง มิถุนายน ส่วนวันประกาศผลจากเดิม ยี่สิบแปด มิถุนายนนะฮะ ก็เลื่อนออกไปเป็นวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมครับ งานนี้พี่ลาเต้ฝากให้อัปเดตข่าวให้ดีๆ เพราะว่าจะได้ไม่หลงวันกันนะครับ เอาละครับ นับจากวันนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่ถึง หนึ่ง สัปดาห์นะครับ น้องๆ ก็จะต้องลงสอบ GAT PAT หนึ่งทับห้าเจ็ด กันแล้ว วันนี้พี่ลาเต้จะพาน้องๆ ตามติด สาม กัปตันแบรนด์ Admission Reality ห้า ครับ เป็น สาม กัปตันสาวสวย ที่จะไปพบกับครูพี่เมย์ Enconcept นะครับ เพื่อรับสูตรเด็ดไปโกยคะแนน GAT วิชา part ภาษาอังกฤษ วิชานี้ต้องบอกตามตรงเลยว่าเป็นวิชาที่น้องๆ หลายคนขุดไม่ขึ้นเลยนะฮะ ในเมื่อเราต้องไปสอบและเราจะมีเทคนิคแผนเด็ดแบบไหนไปโกยคะแนนจากวิชานี้มาได้ไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆค่ะ จากทางบ้านนะคะ เว็บไซต์เด็กดีด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีน้องๆในห้องส่งแห่งนี้ค่ะนะคะ มีน้องๆค่ะจากแบรนด์ Admission Reality ห้า นะคะ เป็น Captain ค่ะ หรือกัปตันค่ะ ทั้งหมด สาม ท่านด้วยกันนะคะ ที่จะมาร่วมในการติวพิเศษพิเศษพร้อมกับพี่เมย์ Enconcept ค่ะที่นี่ค่ะ พี่เมย์ต้องบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยน้องๆเตรียมสอบกันแบบขมักเขม้นเลยใช่ไหมคะ บางคนนี่ต้องบอกว่าเป่านกหวีดเนี่ยเพื่อเรียกนะคะ ไม่ใช่ไล่พี่นะคะ แต่ต้องการที่จะเรียกนะคะ ให้พี่เมย์เนี่ยช่วยหน่อยเถิดนะคะ เพราะว่ามี part นะคะในส่วนของข้อสอบเนี่ย part หนึ่งค่ะ ที่วันนี้เนี่ยพี่เมย์จะเน้นๆให้กับน้องๆเลยคือ part error identification นะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะอ่าวันนี้ค่ะ เตรียมจดกันเลยดีกว่าค่ะ พี่เมย์จะมาสรุปค่ะในส่วนของ exam trend นะคะ โดยเน้นๆที่ในส่วนของ error identification พี่เมย์สรุปให้เลยนะคะว่าข้อสอบเนี่ยทุกปีนะคะที่ออกมาเนี่ยเน้นๆเลยค่ะ อันแรกออก connector จดลงไปได้เลย เติมเออเออเข้าไปแปลว่าตัวตัวเชื่อมนะคะ หรือคำเชื่อมอ่านะคะคำเชื่อม เชื่อมอะไรบ้าง เชื่อมคำกับคำหรือเชื่อมประโยคกับประโยคก็ได้ หรือที่เรียกว่า conjunction อุ้ยน่ารักมากเลยค่ะนะคะ ความรู้พร้อมนะคะ conjunction ออกเสียงดังฟังชัดมากนะคะ อะไรที่เป็นคำสันธาน หรือคำเชื่อมประโยค แล้วใช้คู่กับ preposition preposition มีความหมายว่าคำบุพบท เวลาเขียนค่ะ passage หรือว่าเขียนในส่วนของ writing อะไร น้องๆ ก็มักจะใช้คำว่า be because น้องคะ ออกไปจากคำว่า because ค่ะ เราต้องมีความรู้ที่เพิ่มพูนมากกว่านั้น โดยเราต้องรู้จักตัวนี้คือ because อะไรเอ่ย because of อย่างเงี้ยเป็นต้น หรือ owing owing อะไรเอ่ย owing to พวกนี้เรียกว่าเป็นส่วนของ connect เลยทั้งสิ้นเลย connector เรื่องที่สองที่ขอเน้นๆเลยคือเรื่อง subject and verb agreement คือนะคะข้อตกลงการใช้ร่วมกันระหว่าง subject กับกริยาให้สอดคล้องกัน น้องๆจำได้ใช่ปะถ้าประธานเป็นเอกพจน์ เป็น he เป็น she เป็น it กริยาต้องเป็นก็เอกพจน์ด้วยใช่ปะอ่านะคะ กริยาเหล่านั้นเติม s หรือ es ถูกต้อง ในขณะเดียวกันถ้าเป็นส่วนของ Subject ที่เป็นพหูพจน์นะคะรวมไปถึง I you we they นะคะพวกนี้กริยาผันรูปไหม ผันแต่ไม่มีการเติม s หรือ es กรณีที่เป็นกริยาช่องที่ หนึ่ง นั่นเองนะคะ ไปต่อ passive voice พี่เมย์ไฮไลท์เลยและใส่ดาวด้วย passive voice มีส่วนสำคัญมาก ๆ เลย หัวใจของ passive voice คืออะไรน้อง ๆ ทราบกันไหมคะ หัวใจของ passive voice พี่เมย์ถาม white บ้าง อ่าถาม ice ดีกว่า หัวใจของ passive voice คืออะไร
ประธานถูกกระทำค่ะ
ประธานถูกกระทำใช่ป่ะ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คืออะไรเอ่ย สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ verb to be ดัง ๆ เลย verb to be บวก verb
ช่องที่สาม
verb ช่องสามโอ้โห เยี่ยมมากเลยค่ะ พี่เมย์พลิกไปต่อค่ะที่ สาม เรื่องสุดท้าย word order การเรียงลำดับคำศัพท์ และสองเรื่องที่พี่เมย์ต้องบอกว่าเด็ดจริงๆนะคะสองเรื่องนี้เป็นสองเรื่องที่นักเรียนส่วนใหญ่ทำไม่ค่อยได้ แต่ระหว่างสองเรื่องนี้เรื่องไหนที่สำคัญที่สุดคือ participle participle กับ quantifier quantifier ตัวบอกปริมาณ A lot of, lots of, a great deal of, a number of พอจำได้ไหม many a พวกนี้นะคะ เป็นพวกที่น้องๆต้องจำคอนเซ็ปต์แต่ส่วนที่เป็น participle participle พี่เมย์อยากจะพูดถึงมันนิดหนึ่ง participle เนี่ยนะคะ มันคือตัวที่เป็นตัวขยายนามอ่ามีทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันอ่ะ short note ลงไปอ่าเพื่อนๆทางบ้าน short note ด้วยนะจ๊ะ present participle present participle คืออะไร รูปของมันคือกริยาเติม ing หน้าที่ของมันใช้ในการขยายนามอ่านะคะ ขยายนาม ว่า นามทำ verb เองยกตัวอย่างสั้นๆ นิดหนึ่งอ่ะให้กับน้องๆ ได้เห็นชัดเจนมากขึ้น ยกตัวอย่าง the singing girl เราไม่อ่าน singing นะคะ พี่เมย์เห็นเด็กไทยหลายคนเลยอ่านคำว่า singing หรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่ก็ตามเนี่ยนะคะ singing contest อยากจะไปบอกว่ามันผิดนะ ต้องอ่านว่า singing นะคะ The singing girl on the stage is My sister น้องจะเห็นเลยว่ามันมีอยู่หนึ่งตัวที่เติม ing แล้วขยายนามเห็นไหมเออมันคือคำว่า singing เห็นไหม singing singing ขยายนาม โชว์ให้เห็นว่านาม girl เป็นคนร้องเพลงเองเห็นไหมเราไม่ต้องเขียนประโยคยาวเลยว่า the the girl who is singing on the stage is my sister เราย่อเลยเป็น the singing girl on the stage is my sister. Participle เป็นส่วนที่ยากแล้วน้องๆมักจะผิดค่ะ ให้ความสนใจกับมันเยอะๆนะจ๊ะ ไปต่อค่ะ อันที่สองคือ past participle ลักษณะของมันคือกริยาที่เติมที่เป็นอยู่ในช่อง สาม มาดูที่ในส่วนนี้พี่เมย์ยกตัวอย่างเล็กน้อย สมมุติว่าพี่เมย์จะพูดเป็นภาษาเป็นภาษาอังกฤษที่มีความหมายว่า เด็กผู้ชายที่ถูกหมากัด เป็นน้องชายของฉัน อ่ะพี่เมย์จะพูดว่าอะไร เด็กผู้ชายที่ถูกหมากัด กัดภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรกัด กัด bite ผันเป็น verb ช่องสามคือ bitten bite bit bitten อ่ะพี่เมย์ก็จะบอกว่า the bitten boy by a dog is my brother อันนี้เนี่ยมันสื่อให้เห็นเลยว่า bitten เป็นกริยาช่องสามเห็นไหมขยายนามที่อยู่ข้างหลังว่าเด็กผู้ชายคนนี้เป็นผู้ถูกกระทำในส่วนของที่เรียกว่าเป็น advanced grammar point ในเรื่อง participle มีลูกอีกหนึ่งตัว พี่เมย์ขออยู่ข้างล่างนี้ ลูกตัวนี้ชื่อว่า perfect participle ลักษณะของโครงสร้าง นามทำเอง เกิดก่อน เราจะใช้โครงสร้างนี้ having บวก verb สามในขณะที่นามถูกทำเกิดก่อน เราจะใช้ having been บวก verb ช่องสามเอาตัวอย่างไปด้วยดีกว่า จะได้รู้วิธีการใช้ having reached home มาถึงบ้านปุ๊บ I watch ที วี ประโยคนี้เป็นประโยคซ้อนกัน โดยประธานมีตัวเดียวคือ I I ดูทีวี แต่ถามว่า I ดูทีวีหลังจากที่ถึงบ้านหรือก่อนที่จะถึงบ้าน คำตอบคือหลังจากถึงบ้านแล้ว ฉันก็เลยไปดูทีวี ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเป็นลักษณะของตัวอย่างข้างล่างนี้นะคะ นามถูกทำเกิดก่อนอ่ะพี่เมย์ยกตัวอย่าง having been bitten By a dog my brother was sent น้องๆจะเห็นเลยว่าประโยคนี้มีประธานทั้งหมดกี่ตัว ตัวเดียว คือคืออะไรคะทางบ้าน my my brother อ่านะคะ ในขณะที่ส่วนที่เราเรียกว่า perfect participle having บวก been แล้วบวกด้วย verb ช่อง สาม โชว์ให้เห็นว่านามนั้นทำกัดหมาหรือถูกหมากัด แน่นอนต้องถูกหมากัด ถูกสุนัขกัดค่ะนะคะก่อนที่ส่งโรงพยาบาลหรือส่งพยาบาลก่อนแล้วถูกหมากัด แน่นอนต้องถูกหมากัดก่อนแล้วถึงถูกส่งโรงพยาบาล เอาล่ะค่ะ นี่คือภาพรวมนะคะของเรื่องค่ะ ทั้งหมดค่ะที่มักจะออกข้อสอบ error ค่ะ เอาละค่ะนะคะ คราวนี้ค่ะ พี่เมย์มีข้อสอบสองข้อ ให้น้องๆทางบ้านกับกัปตันทั้งสามอ่าทั้งสวยและเก่งเนี่ยเอาช่วยกัน ข้อสอบ GAT เนี่ยนะคะตามปกติแล้วเนี่ยนะคะใน part error จะมีตัวเลือกทั้งหมด สี่ ตัวเลือกด้วยกัน พี่เมย์บอกเทคนิคง่ายๆเลยนะสั้นๆ อย่าไปเสียเวลากับการอ่านทั้งหมดแล้วการแปลความไม่จำเป็น อ่านเฉพาะส่วนที่ขีดเส้นใต้ หา subject และ verb ให้ได้ แล้วน้องจะได้คำตอบ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดน้องต้องมีความรู้ grammar นะจ๊ะ ถ้าไม่มีความรู้ grammar นี่ไม่ได้นะคะ ต้องไปเน้นเน้น grammar เยอะๆ International imports of equipment imports เป็น subject ของ S เท่ากับ N นาม นามเติม S ได้ แปลว่าข้อหนึ่งเป็นคำตอบไหม ไม่ใช่ เราเลือกข้อที่ผิดถูกไหม Adjective international ขยายคำนามที่อยู่ข้างหลัง ดังนั้น imports ตัวนี้ก็ถูกแล้วค่ะ เรียบร้อย เปิดสามเหลี่ยมสิคะ เราปิดสามเหลี่ยม เมื่อพี่เมย์เปิดสามเหลี่ยมและปิดสามเหลี่ยมหมายความว่าเป็นส่วนขยาย เขาพูดถึงสินค้านำเข้า นำเข้าจากต่างประเทศ นำเข้าอุปกรณ์ Supplied under this contract is exempt from Laotian taxes and duties. กริยาแท้คือ is ค่ะ เปิดสามเหลี่ยมและปิดสามเหลี่ยมให้พี่ค่ะ พี่ถามว่าเมื่อน้องเจอกริยาแท้แล้ว imports เติม s แล้วใช้ is ได้ไหม ตอบเลย is ผิดค่ะ ต้องเปลี่ยน is เป็น are ง่ายไหมคะ GAT มีนา ห้าห้า ดูสิคะ ไม่ยากเกินความสามารถค่ะ imports s ต้องใช้กับ are ค่ะ เพราะเป็นพหูพจน์ ไปต่อ subject ของประโยคคืออะไรจ๊ะ Rose and Lily. Rose เป็น subject ตัวแรก Lily เป็น subject ตัวที่สองกริยาแท้คือ are ค่ะ พี่ถามว่า are ใช้กับ twins ถูกไหมคะ Twins แปลว่าฝาแฝด Rose and Lily มากกว่าหนึ่งดังนั้นข้อหนึ่งใส่หัวขึ้น main เลยค่ะ ถูกต้อง They เป็น subject อีกหนึ่งตัว มี and เป็นคำเชื่อม They ใช้กับ hate hate ไม่มีการเติม s ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ไม่เลือกใส่หัวขึ้น main เหลือ สาม กับ สี่ น้องเลือกข้อไหนดีคะ ที่ผิดนะคะ ผิดจากหลัก grammar ทางบ้านและกัปตันทั้งสามค่ะ จะเลือกอะไรดีคะ เออสามหรือสี่คะ พวกเขาเกลียดมากเลยกับการที่จ้องต้อง apart from กัน apart from มีความหมายว่า จากกันไป apart from จากกันและกัน พี่ถามว่า สาม หรือ สี่ ดีคะ ถ้าใจน้องตอบ สี่ พี่ดีใจด้วยค่ะคำตอบคือข้อ สี่ นั่นเองค่ะ ทีนี้ไปดูซิว่าเราจะเลือก สี่ อะไรดี อ่าไปดูพร้อมๆกัน มาดูที่ข้อ สี่ น้องจะแก้เป็นอะไร หนูเลือก สี่ แล้วค่ะ เป็น สี่ อะไรดีคะ Another, others, one another หรือ each of them คำตอบที่ดีที่สุดคืออะไรที่มีความหมายว่าซึ่งกันและกันคือ คือ another บวกด้วยนามเอกพจน์ others นะคะแทนนามพหูพจน์เหลือ C กับ D คำตอบที่ดีที่สุดต้องเป็นข้อ ข้อ C ค่ะ เออเห็นปะเรียบร้อยค่ะนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นส่วนของข้อสอบ Error ค่ะที่พี่อยากจะให้น้องๆทุกคนรู้จักกันค่ะ เป็นอย่างดี อย่าลืมค่ะ บทสรุปของเราเมื่อสักครู่นี้ที่มีการสรุปให้แล้วนะคะว่าเรื่องที่ออกข้อสอบค่ะเบล มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ แต่ไม่เยอะเกินความสามารถ และอีกหนึ่งอย่างคือเทคนิคค่ะ สั้นๆ ง่ายๆ ให้ดูที่ส่วนที่ทำไมคะ white กับ ice ขีดเส้นใต้ค่ะ หวังว่านะคะน้องๆคะจะได้รับประโยชน์นะคะ จากในการติวพิเศษครั้งนี้กับพี่ค่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะอีกหนึ่ง part ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย สู้ๆ สวัสดีค่ะ
ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ กับสิ่งที่หลายคนอยากรู้เรื่องวิธีคำนวณคะแนนรับตรงจุฬาปีนี้ ฐานคะแนน สามหมื่น เขามีสูตรวิธีคิดกันยังไงไปติดตามกันเลยในช่วง แนะกันให้ติดชัวร์
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในช่วงแนะกันให้ติดชัวร์ อีกแค่ไม่กี่วันเนี่ยเราก็ต้องสอบ GAT PAT กันแล้วใช่ไหมคะ ใครที่ลงสอบไว้เนี่ยก็ต้องฟิตช่วงโค้งสุดท้ายกันหน่อยแล้วล่ะค่ะ การสอบ GAT PAT เนี่ยมีค่าทั้งรับตรงและ Admission กลางนะคะ แต่ว่าบางโครงการเนี่ยก็ต้องยกเลิกการใช้ GAT PAT ค่ะ อย่างเช่นโครงการของรับตรงมขอนแก่น รับตรงมเกษตรศาสตร์ ที่ยกเลิกการใช้ GAT PAT ค่ะ แต่บางโครงการก็ยังไม่ได้ยกเลิกนะคะ ใช้เป็นการเลื่อนปฏิทินการสอบแทนค่ะ อย่างเช่น รับตรงมบูรพา รับตรงของม.บางมด หรือว่ารับตรงวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทยค่ะ แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งโครงการรับตรงใหญ่ที่ยังไม่ได้เปิดรับสมัครสักทีนะคะ นั่นก็คือโครงการรับตรงปกติของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ตอนนี้ระเบียบการบอกว่าจะรับสมัครช่วงเดือนมีนาคม ยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะคะ วิธีการคิดคะแนนของรับตรงจุฬาเนี่ยเป็นอย่างไร โดยคะแนนของรับตรงจุฬาเนี่ยจะคิดเป็น สามหมื่น คะแนนค่ะ วันนี้พี่แป้งมีโมเดลง่ายๆในการคิดคะแนนของรับตรงจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาฝากน้องๆค่ะ พี่แป้งขอยกตัวอย่างง่ายๆจากคณะอักษรศาสตร์ละกัน เพราะว่าใช้ทั้งเจ็ดวิชาสามัญแล้วก็ใช้ทั้ง GAT PAT ค่ะ รับตรงคณะอักษรศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยจะใช้สัดส่วนเป็น GAT ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสามวิชาสามัญวิชาไทยสังคม ภาษาอังกฤษ อีกวิชาละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยรวมแล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีค่ะ วิธีการคิดของคณะอักษรศาสตร์จุฬาเนี่ยง่ายๆเลยค่ะ ทุกวิชาที่ใช้ในการรับตรงครั้งนี้เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราสามารถเอา สามหมื่น เนี่ยมาหาร สี่ ได้เลย ถ้าเกิดเรานำ สามหมื่น มาหาร สี่ ปุ๊บ เราจะได้ทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อย คะแนน ทำให้เราได้รู้ว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนแต่ละตัวเนี่ยตีเป็น เจ็ดพันห้าร้อย คะแนนในโครงการรับตรงจุฬาค่ะ ทีนี้พี่แป้งขอมายกตัวอย่างง่ายๆ โดยเซตคะแนนไว้ก่อนละกัน พี่แป้งขอเซตว่าพี่แป้งเนี่ยมีคะแนนภาษาไทยอยู่ หกสิบ คะแนน ภาษาอังกฤษ ห้าสิบ คะแนน และสังคมศึกษา สี่สิบ คะแนน ทีนี้พี่แป้งก็ต้องมาเทียบแล้วว่าคะแนนของเราที่มีเนี่ยเทียบกับคะแนนรับตรงจุฬาวิชาละ เจ็ดพันห้าร้อย คะแนนได้เป็นยังไง หลักการง่ายๆเลยค่ะ บัญญัติไตรยางศ์อย่างเช่น หนึ่งร้อย คะแนนเต็มของ เจ็ด วิชาสามัญเนี่ยเทียบเป็น เจ็ดพันห้าร้อย คะแนน แล้วถ้าเกิดเราได้ภาษาไทย หกสิบ คะแนนเนี่ยจะเทียบเป็นกี่คะแนน อย่างแรกเลยก็คือใช้ หกสิบ คูณ เจ็ดพันห้าร้อย คะแนน แล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อย คะแนนค่ะ คะแนนออกมาก็จะเป็น สี่พันห้าร้อย คะแนน เพราะฉะนั้นเรามีคะแนนเก็บหน่อๆแล้ว สี่พันห้าร้อย คะแนนค่ะ วิชาที่สอง วิชาภาษาอังกฤษ พี่แป้งเซตไว้ว่ามีอยู่ ห้าสิบ คะแนน ห้าสิบ คะแนนของพี่แป้งคิดเป็นกี่คะแนนในรับตรงจุฬาใช้ ห้าสิบ คะแนนคูณ เจ็ดพันห้าร้อย คะแนนแล้วหาร หนึ่งร้อย คะแนนค่ะ คะแนนที่ได้ออกมาก็คือ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนน เราจะมาดูตัวสุดท้ายค่ะ วิชาสังคมศึกษา พี่แป้งเซตไว้ว่าพี่แป้งมี สี่สิบ คะแนน ก็คิดง่ายๆเลยค่ะ สี่สิบ คะแนนคูณ เจ็ดพันห้าร้อย คะแนน แล้วหารด้วย หนึ่งร้อย คะแนนค่ะ คิดแล้วออกมาได้ สามพัน ค่ะ เพราะฉะนั้นคะแนน สาม ตัวที่พี่แป้งมีตอนนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คะแนนค่ะ เอ๊ะ แล้วพี่แป้งจะคิดยังไงต่อ เพราะฉะนั้นต้องกลับไปย้อนดูของปีที่แล้วค่ะว่ารับตรงของจุฬาคะแนนต่ำสุดในคณะอักษรศาสตร์เป็นเท่าไหร่ คะแนนรับตรงปีที่แล้วของจุฬาลงกรณ์คณะอักษรศาสตร์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสามสิบแปด คะแนนค่ะ เมื่อเอาคะแนนต่ำสุดของปีที่แล้วมาหักลบกับคะแนนที่พี่แป้งมี ก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพันสามสิบแปด คะแนนลบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คะแนนเนี่ยตอนนี้เรายังขาดอีก หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด คะแนน เพื่อที่จะเทียบเท่ากับคะแนนต่ำสุดปีที่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็เลยต้องมานั่งคิดค่ะว่าเราต้องทำ GAT อีกเท่าไหร่ถึงจะได้คะแนน หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด คะแนนก็มานั่งเทียบเลยค่ะ บัญญัติไตรยางศ์ธรรมดาเลยค่ะ คะแนนจุฬา เจ็ดพันห้าร้อย คะแนนเนี่ยคิดเป็นคะแนน GAT สามร้อย คะแนน แล้วคะแนนจุฬา หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด คะแนนคิดเป็นเท่าไหร่ ใช้ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด คะแนนคูณ สามร้อย แล้วก็หารด้วย เจ็ดพันห้าร้อย ค่ะ คะแนนออกมาเนี่ยจะประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กว่าๆก็ปัดขึ้นเป็น สองร้อยเจ็ดสิบสอง เพราะฉะนั้นน้องๆต้องทำ GAT ให้ได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนนเชียวค่ะ ถึงจะเข้าคณะอักษรศาสตร์จุฬา อันนี้เป็นเพียงแค่คะแนนขั้นต่ำนะคะ จะสามารถต่ำกว่านี้หรือสูงกว่านี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ว่าแต่ละปีเนี่ยอัตราคะแนนเป็นแบบไหนค่ะ ทีนี้พี่แป้งขอยกตัวอย่างคณะที่ใช้แต่ GAT PAT อย่างเดียวละกัน เป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์ในรับตรงจุฬาค่ะ อัตราส่วนในการรับคณะนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่ GAT ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ PAT หนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ PAT สาม หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอีกข้อกำหนดหนึ่งของรับตรงจุฬาเนี่ยก็คือเราต้องเอาคะแนน GAT บวก PAT เนี่ยต้องให้ได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่งั้นจะไม่มีสิทธิ์ยื่นคะแนนค่ะ ในเมื่อเรารู้เงื่อนไขของรับตรงวิศวะจุฬากันไปแล้วเนี่ย พี่แป้งขอมาคิดคะแนนเลยละกัน GAT ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ PAT หนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ PAT สาม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทีนี้เราต้องมาคิดก่อนว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่น คะแนนในรับตรงจุฬาเนี่ยเป็นเท่าไหร่ วิธีคิดแบบแรกก็คือเราเทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น สามหมื่น คะแนน แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเท่าไหร่ ใช้ สามหมื่น คูณ ยี่สิบ แล้วก็หาร หนึ่งร้อย ค่ะ เราจะได้ออกมาเป็น หกพัน คะแนน แต่อีกวิธีคิดง่ายๆสั้นๆเลยก็คือใช้ สามหมื่น คูณ ศูนย์จุดสอง ค่ะ ได้ หกพัน คะแนนเท่ากัน แล้วก็วิธีการคิดแบบนี้เนี่ยก็จะเหมือนวิธีการคิด PAT หนึ่งค่ะ เพราะว่าอัตราส่วนเท่ากันอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปก็จะมาดูที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใน PAT สามนะคะ PAT สามเนี่ยก็คิดง่ายๆ สองวิธีเหมือนกันค่ะ โดยที่เอา สามหมื่น คูณกับ ศูนย์จุดหก เลยก็ได้ เป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน คะแนน หรือว่าจะใช้เป็น สามหมื่น ลบกับอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก GAT แล้วก็ PAT หนึ่ง ก็คือลบอีก หนึ่งหมื่นสองพัน ข้างบนเนี่ยก็จะเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพัน คะแนนเหมือนกันค่ะ ปีที่แล้วเนี่ยคะแนนรับตรงจุฬาในคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยอยู่ที่วิศวกรรมสำรวจ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบ คะแนนค่ะ แต่ว่ามารับน้อย เพราะฉะนั้นพี่แป้งขออ้างอิงด้วยคณะวิศวกรรมศาสตร์แบบภาครวมเลยนะคะ สาขาวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยปีที่แล้วรับ แปดร้อย ที่นั่งค่ะ ปีนี้เหลือ หกร้อย ที่นั่งเท่านั้น คะแนนต่ำสุดของปีที่แล้วอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย คะแนนค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย คะแนนเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อยยี่สิบ คะแนนค่ะ ส่วน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนน หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย คะแนนเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ คะแนนค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าถ้าเกิดคะแนนเราเป็นแบบนี้เราต้องทำ GAT PAT อีกเท่าไหร่ ก็มานั่งคิดง่ายๆเลยค่ะว่าคะแนนเต็ม หกพัน คะแนนเนี่ยเราจะได้เป็น GAT สามร้อย คะแนน ถ้าเกิดคะแนนเรา สามพันแปดร้อยยี่สิบ คะแนนเนี่ยเราจะได้ GAT เท่าไหร่ ก็ใช้เป็น สามพันแปดร้อยยี่สิบ คะแนนเนี่ยคูณ สามร้อย แล้วก็หารด้วย หกพัน ค่ะ คะแนนออกมาจะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คะแนนค่ะ ในส่วนของ GAT แล้วก็ PAT หนึ่งเนี่ยคะแนนจะเท่ากัน ต่อไปเราก็จะมาดูในส่วนของ PAT สามนะคะว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะคิดยังไง ถ้าเกิดเทียบก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน คะแนนในรับตรงของจุฬาก็มานั่งคิดดูว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน เนี่ยเทียบได้กับคะแนน PAT สามเต็ม สามร้อย ถ้าเกิดเรามี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ คะแนนเนี่ยเทียบได้กับคะแนนเท่าไหร่ ก็ใช้เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ คะแนน คูณกับ สามร้อย แล้วก็หารด้วย หนึ่งหมื่นแปดพัน ค่ะ คะแนนออกมาเท่ากันเลยค่ะ สาเหตุที่คะแนนออกมาเท่ากันแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าพี่แป้งใช้เป็นอัตราส่วนในอัตราที่เท่ากันนะคะ เพื่อสามารถที่จะประเมินได้ว่าในแต่ละวิชาเนี่ยเราต้องทำให้ได้เกินเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นทำให้เราได้รู้ว่าในแต่ละวิชาทั้ง GAT PAT หนึ่งแล้วก็ PAT สามเนี่ยเราต้องทำให้ได้เกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คะแนนค่ะ เพื่อที่จะเทียบเท่าคะแนนขั้นต่ำของปีที่แล้ว แล้วก็ปีนี้นะคะ รับตรงของจุฬาเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงจากปีที่แล้วค่ะ โดยปีที่แล้วเนี่ยทุกคณะจะรวมกันเป็นโครงการเดียวเลย น้องๆสามารถเลือกได้สี่อันดับ แต่ว่าปีนี้เนี่ยคณะจะแยกกันค่ะ มีเพียงคณะรัฐศาสตร์ นิเทศศาสตร์ อักษรศาสตร์ และครุศาสตร์เท่านั้นที่รวมกันเป็นฉบับเดียว น้องๆสามารถเลือกได้สี่อันดับในสี่คณะนี้ค่ะ แต่ว่าคณะอื่นอย่างเช่นคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี คณะนิติศาสตร์ คณะเศรษฐศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ และวิทยาศาสตร์เนี่ยมันแยกเป็นโครงการค่ะ น้องๆสามารถเลือกได้แค่อันดับเดียวเท่านั้นในแต่ละโครงการ แล้วก็เลือกสมัครได้แค่โครงการเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นปีนี้โหดกว่าปีที่แล้วเยอะเลยค่ะ เอาละค่ะ อย่างน้อยก็คงเข้าใจคอนเซปต์คร่าวๆของการคิดคะแนนของรับตรงจุฬากันไปแล้ว พี่แป้งก็ขออวยพรให้น้องๆได้คะแนนสูงๆกัน แล้วก็คราวหน้ากลับมาพบกันใหม่ในช่วงแนะกันให้ติดชัวร์ พี่แป้งจะมีอะไรมาฝากน้องๆ รอติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เอาละครับ ทั้งหมดก็เป็นคลิปบรรยากาศของเราในวันนี้นะครับ คงได้ทราบความเปลี่ยนแปลงของกำหนดการต่างๆ อย่างครบถ้วนกันนะครับ แล้วกลับมาติดตามแบรนด์ Admission Reality ห้า ได้ใหม่ในวันศุกร์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ